สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการตุ้ยนะ
วันแล้ววันนี้ตุ้ยจะมาเสนออะไรเหรอลูก
อ๋อไม่มีครับมานวดให้ดูครับนี่ครับลูกนี่ครับทาสแมว นี่ค่ะทาสแมว
นี่ตุ้ยนี่ได้เป็นตัวเมียหรือตัวผู้เหรอลูก
ตัวเมียค่ะ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ7
10 ปีแล้ว
10 ปีค่ะเป็นเวนพายโอ๊ย
เอ้ยหายบ้านเธอดีบ้านเธอดีบ้าน นี่ดีดี
ซาเกียว
มีความลับของพี่เขาก็จะบอกไหมลูกว่าหนูชอบว่าพี่ชอบใคร
อะ
มีความลับจะบอกว่าฉันชอบใครตุ้ยนุ้ยรู้ป่ะ ก็บอกไหม
คนขาวกองชอบ หนูเล็กค่ะ
เป็นเด็กดีที่สุด
ไม่
ตื้อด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 ื้อ ดักตัว
อุ้ยเดี๋ยวเสื้อผู้ขาดนะ
ดื้อดื้อดื้อ เนี่ยนะคะแล้วลูกตุ้ยมีอะไรจะพูดไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์ตุ้ยเคยกินเฉาก๊วยไหมลูกเฉาก๊วย
ไม่เคย
แล้วรู้จักเฉาก๊วยชากังลาวไหมจ๊ะ
ไม่รู้
แล้วชากังลาวจังหวัดอะไรเหรอลูก
ไม่รู้
อะไม่รู้เหรอลูกเด็ก
ได้ยินคำว่ากระเพชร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 อะไรไม่รู้
ถูกต้องตุ้ยเป็นคนเก่งคนเก่งคนเก่ง เล่น ดื้อดื้อดื้อ
ซื้อยาคือ
ตุ้ยอันนี้ตุ้ยจะร้องเพลงให้ฟังใช่ไหมลูก
มาชีดายากุยาすねてすね
ดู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  พ่อหมูสาธิตในการเล่นตุ้ยนุ้ยให้ดูดิ แล้วผมลองเล่นตุ้ยนุ้ยให้ดูดิเล่นตุ้ยนุ้ย
เสียกูจบแล้วไม่ขี้เกียจแล้วค่ะขี้เกียจแล้ว
เออเด็กดี
เดี๋ยวควรให้
ใครนี่ตุ้ยเด็ก
เดี๋ยวควรให้
นี่ถ้าเป็นเด็กดื้อตุ้ยนุ้ยจะทำยังไงจ๊ะ
ก็ ให้กล้องยก
ยังไม่อันถ่าย
วาง
ฮะ ไม่วางไม่ได้อ่ะ
วางนี้
อ่ะ
เออวางไว้นี่ ปิดแล้ว ไม่เป็นไร
เอาแล้วนะ ก็อดซิลล่า เราทำเป็นก็อดซิลล่าให้ดูดิ
ชากาเกะ กา ก็ซิล่าก็ซิล่าก็ซิล่า
ดีตุ้ย
ก็ซิล่าโดนตบปัง
ว้าย จับมาจับมาจับมา
เบื่อเอ้ยอย่าไป
จะไปไหนลูกประเทศไหน
ใครก็คน
พูดคำหยาบได้ยังไงครับพ่อพูดคำหยาบ
ไป
ไปแล้วนะครับ ด้วยสวัสดีก่อนนะลูก